สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า เพื่อนๆทุกคนใน YouTube สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรา มาดู ฟาร์มกบเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ เอ่อ ใกล้ๆฟาร์มเรานี่เองไม่ไกลนะคะ คือพอดีมาเห็น มาเห็น อ่า ลูกกบเยอะนะคะ ก็เลยมาดูแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เยอะมากค่ะ อันนี้ที่เห็นนะคะ เขาเรียก เอ่อ มันเป็นกระสังบกเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็กำลังจะเอาน้ำใส่ อันนี้จะขนาด เอ่อ จะขนาดใหญ่ หน่อยนะ ลักษณะของกระสังบกแบบนี้นะคะ สามารถที่จะ เปลี่ยนถ่ายน้ำได้ เอ่อ สะดวกสบายนะคะ สำหรับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังที่จะหัดเลี้ยงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ปริมาณของ ผู้เลี้ยงนะคะ ว่าต้องการที่จะ บ่อใหญ่หรือว่าบ่อเล็กนะคะ ก็มีหลาย มีหลายขนาดให้เลือกนะคะ วันนี้เราพามาดู เอ่อ กระสังการเลี้ยงกบในกระส อ่า กระสัง กระสังบกนะคะ ของ ของเพื่อนบ้านเนาะนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดู รอบๆนะคะ คือมันเป็นกระสังบกที่สามารถถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำได้สบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกอ๊อดเนาะ เยอะนะคะ สามารถบรรจุได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไป เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นบ่อเปล่านะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของผู้เลี้ยงที่ต้องการที่จะเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กมันมีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันเล็กกว่านี้ อันนี้ก็มี กบบ้างนะคะ อันนี้ก็จะ ขนาดก็จะเล็กลงมาหน่อย นะคะ ขนาดก็จะเล็กลงมาหน่อย นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มั้งค่ะ เยอะมาก อ๋อ นี่เป็น เยอะมากค่ะ สรุปก็คือการเลี้ยงแบบกระชังบกนะคะ แล้วแต่ตามสะดวกของผู้เลี้ยงนะคะ เกษตรกรท่านไหนที่สนใจก็ลองเอ่อ สอบถามแล้วก็หาดูนะคะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ หรือ search Google นะคะ พิมพ์คำว่ากระชังบกนะคะ ก็จะเจอนะคะ ขนาดแล้วแต่ท่านเลือกนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ท่านจะเลือกขนาดในการ เลี้ยงนะคะ ว่าจะเอาบ่อใหญ่บ่อเล็กนะคะ